ประวัติพระจุฬามณีเจดีย์ในพระวิหารน้อย วัดอรุณราชวราราม พระจุฬามณีเจดีย์เป็นโบราณวัตถุสำคัญของวัดอรุณราชวราราม สร้างขึ้นจากโลหะ ผสมเนื้อหาคล้ายเนื้อชิน มีลวดลายสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง องค์พระจุฬามณีเจดีย์สามารถถอดออกได้เป็น4ชิ้น คือที่ชั้นยอด1ชิ้น ที่ชั้นคอระฆัง1ชิ้น และที่ชั้นฐานอีก2ชิ้น ประดิษฐานอยู่บนแท่นปูน ลงรักปิดทอง ทำลวดลาย เหมือนกับองค์พระเจดีย์ ที่รอบองค์พระจุฬามณีเจดีย์ก็จะมีรูปปั้นท้าวจตุโลกบาลทรงเครื่อง ยืนเฝ้ารายล้อมองค์พระเจดีย์ทั้งสี่ทิศ ลักษณะของท้าวจตุโลกบาลทรงเครื่องดังกล่าว สร้างขึ้นจากปูนปั้น ส่วนเครื่องทรงเป็นโลหะ ที่หล่อขึ้นมีลักษณะสวยงามมากครับที่ฐานชุกชีนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง โดยเมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จเยี่ยมวัดอรุณ ได้ทรงให้ข้อสันนิษฐานไว้ครับว่า แต่ก่อนที่ฐานชุกชีแห่งนี้ น่าจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานเหมือนวิหารตามวัดต่างๆทั่วไป แต่เมื่อครั้งอัญเชิญพระแก้วมรกตลงมาจากเมืองเวียงจันทร์ในสมัยกรุงธนบุรี หลังจากมีการสมโภชฉลององค์พระแก้วมรกตแล้ว ได้ทำพิธีอัญเชิญเข้ามาประดิษฐานไว้ณฐานชุกชีแห่งนี้ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ยังเรียกพระวิหารแห่งนี้ว่าวิหารพระแก้วอยู่ตลอดมา จนต่อมาชาวบ้านได้เรียกเพี้ยนกันไปว่าวิหารพระเขี้ยวแก้วครับ พระจุฬามณีเจดีย์องค์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดอรุณราชวราราม ที่ชาวบ้านในละแวกนี้ให้ความเคารพศรัทธาตั้งแต่ครั้งอดีตกาลจวบจนมาถึงยุคปัจจุบัน เพราะมีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้ขอพรจากพระจุฬามณีเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้แล้ว ก็จะได้รับพรตามคำอธิษฐานทุกผู้ทุกนามไปครับ